เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Off Channel นะวันนี้คุณผู้ชมอยู่กับรายการออฟนะครับสำหรับแฟนๆ เลโก้นินจาโกที่ไม่เคยยอมแพ้ใครนะครับ ก็โดยวันนี้เนี่ยเราจะมาทำคลิปเลโก้นินจาโกกันต่อครับสำหรับในตอนที่ แปด กันนะครับ ซึ่งหลังจากที่ผมเนี่ยได้ทำคลิปตอนที่ เจ็ด นะครับ ก็คือว่าเซเนี่ยได้ค้นพบพลังที่แท้จริงนะครับ ก็คราวนี้เนี่ยถึงคิวของเจนะครับ เจเนี่ยจึงได้ค้นพบพลังที่แท้จริงหรือเปล่านะครับ และเรื่องราวจะเป็นมาอย่างไรนะครับ โปรดติดตามได้ใน เลโก้นินจาโกกันนะครับ เดี๋ยวเราขอพักโฆษณาก่อนนะครับสำหรับใครที่กำลังตามหาอ่านมังงะของเลโก้นินจาโกเนี่ยก็สามารถเข้ามาได้ที่กลุ่ม Facebook ได้นะครับสำหรับให้คุณผู้ชมเนี่ยพิมพ์ตามนี้เลยนะครับ ก็คือในชื่อของเรียกว่านินจาโกแต่งเองจ้าเป็นการอ่านมังงะนะครับสำหรับคุณผู้ชมเนี่ยที่ชอบเกี่ยวกับเรื่องของมังงะแต่งเองนะครับ ก็สามารถแชร์ให้เพื่อนๆรู้กันนะครับ แต่ขอให้เตือนๆนะครับว่าอย่าเอาไปแชร์เรื่องสาธารณะนะครับ ไม่งั้นเนี่ยเราจะโดนปรับนะครับ และเพื่อแฟนๆเลโก้นินจาโกที่ไม่เคยยอมแพ้ใครนะครับสนับสนุนโดยของก้าวคุง Channel นะครับ ถึงโฆษณานะครับ ก็ผมกล่าวว่าจะเอามาทำใหม่หน่อยอีกนิดนึงนะครับ <laughs> เดี๋ยวค่อยทำใหม่แล้วกันนะครับ ก็โดยเรื่องราวนี้เนี่ยมันจะเป็นมาอย่างไรบ้างครับผมก็คือว่าเมื่อเจเนี่ยได้ค้นพบพลังใหม่และในความเดิมตอนที่แล้วเนี่ยเซเนี่ยได้ค้นพบพลังที่แท้จริงนะครับ และเซเนี่ยจึงรู้นะครับว่าเขาเนี่ยไม่ใช่มนุษย์นะครับ แต่เขาเนี่ยเป็นหุ่นยนต์ดินดรอยนะครับ และเรื่องราวนี้จะเป็นที่มาอย่างไรโปรดติดตามเลโก้นินจาโกนะครับ ก่อนที่ไปรับฟังนะครับคำเตือนคลิปนี้มีการ spoil เนื้อเรื่องเลโก้นินจาโกซีซั่นหนึ่งนะครับสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนเนี่ยที่ไม่เคยดูอะไรกรุณาปิดคลิปนี้ออกไหนออกไปนะครับสำหรับคุณผู้ชมเนี่ยที่ไม่อยากดู spoil แต่สำหรับแฟนๆที่อยากดูเลโก้นินจาโกเนี่ยเข้ามาดูกันได้นะครับหากคุณผู้ชมพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยนะครับ เมื่อความเดิมตอนที่แล้วของเลโก้นินจาโกซีซั่นหนึ่งตอนที่เจ็ดนะครับไพทอได้ทำการทำแผนที่ขึ้นมาครับโดยการใช้คาถาห้าอันมารวมตัวกันให้เกิดกลายเป็นแผนที่ที่สามารถหาเจ้าตัวแฟงเบดได้นะครับและหลังจากอีกด้านหนึ่งของพวกนินจาโกนะครับเซนได้ทำการปลดปล่อยพลังที่แท้จริงนะครับทำให้เซนนั้นน่ะจึงรู้ตัวนะครับว่าเขาเนี่ยไม่ใช่มนุษย์นะครับแต่เขาเนี่ยเป็นหุ่นยนต์ดินดรอยนะครับส่วนอีกด้านหนึ่งของลอยนะครับลอยเนี่ยที่ถูกจับโดยเผ่าเซอร์เพนทีนทั้งห้าเผ่านะครับและเขาเนี่ยโดนจับกลายเป็นตัวประกันออกไปนะครับและเมื่ออาจารย์วูเนี่ยก็ต้องออกเดินทางด้วยตัวของเขาเองนะครับโดยการไปที่ภูเขานะครับและเมื่อตัวของอาจารย์วูเนี่ยจึงใช้การน้ำชาเดินทางเนี่ยไปหาในโลกแห่งความมืดนะครับและสิ่งที่เขาไปเจอก็คือกามาดอนนะครับเลโก้นินจาโกซีซั่นหนึ่งตอนที่แปดกับในชื่อตอนกัดครั้งเดียวอายสองครั้ง เรื่องราวก็เปิดขึ้นขึ้นมาครับ เมื่อนินจาโกนีย่าเนี่ยก็ได้ทำการวิเคราะห์เกี่ยวกับกระดูกของแฟงพายนะครับ ก็คือว่าชาวบ้านเนี่ยได้ขุดพบกับโครงกระดูกของแฟงพายนะครับ ในระหว่างที่นีย่าเนี่ยกำลังวิเคราะห์เกี่ยวกับโครงกระดูกของแฟงพายนะครับ แต่เมื่อตัวของนีย่าจึงได้กลิ่นน้ำหอมนะครับ เพราะว่าน้ำหอมเนี่ยมีคนฉีดสเปรย์นะครับ แต่เจเนี่ยจึงไม่สามารถบอกได้นะครับ แต่เมื่อทุกๆคนเนี่ยได้ออกไปจนหมดนะครับ และเมื่อเจกับนีย่าเนี่ยจึงได้มาขอโทษนะครับว่าเขาเนี่ยไม่น่าฉีดน้ำหอมไปไปซะเยอะเลยนะครับ และในขณะที่นีย่าเนี่ยออกไปนะครับ แต่เจเนี่ยดันพลาดท่านะครับ เขาเนี่ยจึงไปโดนของเขี้ยวของแฟงพายนะครับทำให้เจเนี่ยจึงรู้นะครับว่าเขาเนี่ยไม่เป็นไรนะครับ แต่จนทำให้พิษของมันอ่ะมันมีเหลือนะครับ
Yes เออดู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 อ้าวโอ้ยบ้าจังเฮ้ยเฮ้ยเออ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 
และนั่นจึงทำให้แมลงเนี่ยได้ชิมพิษของเจ้าตัวแฟงพายนะครับ แต่ทำให้ตัวแมลงเนี่ยได้กลายร่างเป็นตัวงูแมลงนะครับทำให้ตัวงูแมลงเนี่ยมีความคล้ายคลึงกับในผีดูดเลือดนะครับตัดภาพไปที่ตัวของอาจารย์วูและกามรอนนะครับ พวกเขาเนี่ยจึงได้มาบอกนะครับว่าเราไม่ได้เจอกันนานนะพี่ชายกามรอนจึงได้กล่าวทักทายนะครับ และกามรอนเนี่ยจึงได้คิดนะครับว่าตัวของอาจารย์วูเนี่ยได้เอาดาบเล่มนั้นมาผมก็คือดาบวัยเด็กเนี่ยเป็นดาบหนึ่งครับที่ตัวของอาจารย์วูเนี่ยเคยเก็บมาตั้งแต่ตอนที่อยู่กับปรมาจารย์สปิริสึคนแรกก่อนนะครับตัวของอาจารย์วูเนี่ยจึงได้บอกครับว่าทำไมเจ้าเนี่ยมันอยู่ในสู่ของความมืดได้ล่ะ เพราะว่าตัวของกามรอนเนี่ยจึงได้บอกนะครับว่าเขาอะเหมือนกับว่าเขาเนี่ยได้อยู่บ้านตัวเองด้วยนะครับ และเขาก็ได้เรื่องเล่าเรื่องราวในอดีตนะครับว่าเขาเนี่ยจะไม่สามารถใช้เจ้าตัวสปริงจิสึได้อีกนะครับเพราะว่าอาวุธแต่ละอันเนี่ยเป็นอาวุธทองคำนะครับแต่น่าจึงทำให้เป็นสิ่งที่กาบาดอนเนี่ยจึงบอกนะครับว่าเขาเนี่ยได้อยู่บนน้ำเนี่ยได้พลังมากเพิ่มขึ้นอีกนะครับและทำให้ตัวของกาบาดอนเนี่ยจึงบอกนะครับว่าเป็นมีสิ่งอะไรที่เป็นไปไม่ได้และมันเป็นไปได้เหมือนกันนะครับกาบาดอนจึงได้เพิ่มแขนขึ้นมาอีกนะครับก็คือจากสองแขนเนี่ยกลายเป็นสี่แขนเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยจะมาเอาเจ้าตัวอาวุธทองคำมาให้ได้นะครับและนั่นจึงทำให้อาจารย์วูเนี่ยจึงได้ตอบกลับกับกาบาดอนไปว่าพระเจ้าเนี่ยจะจะเอาอาวุธทองคำไปให้ได้สินะและตัวน้องชายของกาบาดอนเนี่ยจึงได้ตอบกลับไปนะครับว่าใช่และเขาจึงบอกนะครับว่าถ้าเขาเนี่ยจะไม่ยอมให้พวกนินจาหรือพวกอาจารย์วูเนี่ยมาหยุดข้าได้และพวกเขาเนี่ยจึงทำการเริ่มต่อสู้กันแล้วนะครับทำให้ตัวกาบาดอนเนี่ยเริ่มศึกการต่อสู้กันนะครับและเมื่อพวกเขาเนี่ยต่อสู้กันไปนะครับแต่เมื่ออาจารย์วูเนี่ยได้มาเห็นในโคลนนะครับเพราะว่าโคลนเนี่ยมีสัตว์ประหลาดขึ้นมานะครับแต่ตัวน้องชายเนี่ยจึงไม่ฟังนะครับว่าเขาเนี่ยข้อหาที่มาบุกที่ฐานทัพของเขานะครับแต่ตัวของอาจารย์วูเนี่ยจึงได้ตอบกลับนะครับว่าเขาเนี่ยไม่ได้มาต่อสู้นะครับไม่ได้มาหยุดนะครับแต่เขาเนี่ยจะมาเตือนเจ้านะครับแต่เมื่ออาจารย์วูเนี่ยจึงได้ตอบกลับนะครับว่าลูกชายของเจ้าอ่ะกำลังตกอยู่ในอันตรายนะครับแต่เมื่อตัวของกาบารอนเนี่ยจึงได้รู้นะครับว่าลูกของเขาก็คือลอยกาบารอนนะครับและเมื่อของเจ้ากาบารอนเนี่ยได้ช่วยพี่ชายตัวเองนะครับน้องชายจึงช่วยอาจารย์วูเอาไว้ได้ทันนะครับและเขาเนี่ยจึงบอกนะครับว่าพี่ชายอ่ะหา หาตัวการ์มาดอนเจอได้ยังไง เพราะว่าเขาเนี่ยใช้การน้ำชาเดินทางเนี่ยไปจนหมดนะครับ และเขาเนี่ยจึงต้องผ่านจับเจ้าตัวภูเขานะครับ และทางภาพนั้นก็ตัดไปที่เหล่า Serpentine นะครับ เหล่า Serpentine เนี่ยที่กำลังตามหาเจ้าตัวเขี้ยวอสรพิษนะครับ และเขี้ยวอสรพิษอันแรกเนี่ยมันอยู่ที่สวนสนุกนะครับ ถ้าคุณผู้ชมจำได้นะครับก็คือสวนสนุกอันนี้เนี่ยมันก็อยู่ในตอนของผู้นินจาโกเนี่ยมาทำภารกิจในที่สวนสนุกมาก่อนหน้านู้นแล้วนะครับ แต่เมื่อตัวของไพทอเนี่ยจึงได้ตอบกลับก็เจ้าสกาเลตนะครับว่าพวกเราเนี่ยมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับว่าพวกเขาเนี่ยสามารถบุกไปได้นะครับ แต่ตัวของสกาเลตเนี่ยก็ยังไม่เชื่อนะครับว่าเขาเนี่ยจะรอตอนกลางคืนนะครับ แต่เมื่อสกาเลตเนี่ยก็ได้บอกนะครับว่าเขาก็ต้องไปเลยนะครับ ในเมื่อตัวของเจ้า Serpentine ทั้งหลายแหล่เนี่ยก็ได้ทำการบุกไปที่สวนสนุกนะครับ แต่เมื่อสวนสนุกเนี่ยแต่กลับว่ากลายเป็นว่าพวกเขาเนี่ยขอถ่ายรูปกับเจ้าตัว Serpentine นะก็คือไพทอนะครับ <laughs> เป็น เอฟ ซี เลยนะเนี่ย และตัดกลับไปที่เจนะครับ เจนั้นกำลังจะแต่งตัวแล้วก็แต่งชุดหล่อนะครับว่าเขาเนี่ยกำลังจะไปเดทกับตัวของนีย่านะครับทำให้เจเนี่ยได้รู้สึกอะไรแปลกประหลาดนะครับ ก็คือว่าแขนของเขาเนี่ยกำลังจะกลายเป็นตัวของ Serpentine นะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยโดนตัวของเจ้าแฟงพายครับ ก็คือเขี้ยวของมันอ่ะมันยังมีพิษเหลืออยู่นะครับทำให้เจเนี่ยจึงบอกนะครับว่าเราเนี่ยจะจะไม่ให้ใครรู้นะครับว่าเขาเนี่ยเป็นเจ้า Serpentine นะครับ และเจนั้นน่ะจึงทำการเดินท่าทางแบบเป็นพระเอกนะครับ และโคเนี่ยจึงได้มาตอบกับเจ้าตัวเจนะครับว่าเขาเนี่ยจะไปไหนเหรอครับ และตัวของเจเนี่ยจึงได้บอกนะครับว่าเขาเนี่ยจะไปเดทกับเจ้านีย่านะครับ แต่เพราะว่าใครเนี่ยจึงได้บอกนะครับว่าก่อนที่จะไปเดทนะครับ แต่เขาเนี่ยจึงได้รับข่าวมานะครับ ก็คือว่าเจ้าตัว Serpentine เนี่ยก็ได้ไปบุกที่เมกามอนสเตอร์นะครับ พวกมันเนี่ยกำลังตามหาเขี้ยวดาบของมันนะครับ แต่กลับไปที่ตัวของซามูไรนะครับ ก็คือนีย่าเนี่ยได้ทำภารกิจธุระส่วนตัวนะครับ และทำให้ตัวของตัวโซซามูไรเนี่ยกำลังจะถอดชุดนะครับ แต่เมื่อเจเนี่ยได้เข้ามาที่นีย่านะครับ แต่ตัวของนีย่าเนี่ยอย่าเพิ่งเข้ามานะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยกำลังจะเปลี่ยนชุดก่อนนะครับ แต่เมื่อเห็นสัญญาณพบ Serpentine เนี่ยที่ไปบุกที่สวนสนุกในปีศาจมหัศจรรย์นะครับ และนีย่านั้นจึงตอบตกลงนะครับ ว่าเขาเนี่ยจะไปที่สวนสนุกปีศาจมหัศจรรย์นะครับ และทางภาพนั้นก็ตัดไปที่ตัวของอาจารย์วูและกามรอนนะครับ และพวกเขาเนี่ยจึงบอกนะครับว่าตัวของลูกชายของเขาเนี่ยไปทำอะไรเอาไว้นะครับ แต่เขาบอกนะครับว่าพวก Serpentine เนี่ยมันก็อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วนะครับ แต่พวกเราเนี่ยไม่สามารถหยุดได้นะครับ แต่เขาเนี่ยจึงพึ่งพลังของน้องชายด้วยนะครับ เพราะว่าน้องชายเนี่ยที่ตกอยู่ในความมืดนะครับ และเขาเนี่ยจึงได้เล่านะครับว่าพวกมันน่ะจะหาเจ้าตัวแฟงเบลดนะครับ และถ้ามันหาครบเนี่ยมันจะเอาเจ้าตัวจอมทำลายล้างเนี่ยหรือราชินี Serpentine เนี่ยมาเอาเอามันมาขึ้นมานะครับ แต่เพราะว่าถ้าเราไม่หยุดมันเนี่ยมันอาจจะเป็นว่าพวกนินจาโกและชาวบ้านชาวเมืองเนี่ยตกอยู่ในอันตรายนะครับ แต่เพราะว่าตัวของ กาบดอนเนี่ยจึงได้คิดนะครับว่าเขาเนี่ยเคยเจอกับเจ้าตัวจอมทำลายล้างมาก่อนครับว่าเขาเนี่ยเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นความมืดนะครับและทำภาพนั้นก็ตัดไปที่ตัวของสวนสนุกนะครับเมกามอนสเตอร์นะครับเมื่อนิยากับเจเนี่ยกำลังจะเดทกันนะครับแต่เขาเนี่ยก็มาที่ร้านเบอร์เกอร์นะครับแต่เพราะว่าอาการของเจเนี่ยกำลังจะกลายเป็นตัวเป็นทีมเป็นเต็มตัวนะครับทำให้ตัวของเจเนี่ยขอไปเข้าห้องน้ำนะครับแต่ขณะนั้นเองเนี่ยเจเนี่ยจะหาวิธีในการไม่ให้เขาเนี่ยกลายเป็น Serpentine ได้อย่างไรนะครับแต่เขาเนี่ยจึงหายาพิษให้ได้นะครับทางภาพนั้นก็ตัดไปที่สวนสนุกปีศาจมหัศจรรย์นะครับเมื่อทุกๆคนเนี่ยก็ไปที่สวนสนุกปีศาจมหัศจรรย์นะครับแต่เมื่อโมโนมารีเนี่ยได้ทำการพ่นกรดออกมานะครับและทำให้เกิดการเป็นภาพหลอนขึ้นมานะครับทำให้พวกเขาเนี่ยเกิดการหวาดกลัวขึ้นมานะครับทำให้กลายเป็นสวนสนุกปีศาจมหัศจรรย์กลายเป็นแบบว่าสวนสนุกปีศาจนรกไปแล้วนะครับแต่กลับไปที่นินจาโกทั้งสามคนครับเมื่อนินจาโกทั้งสามเนี่ยกำลังมาตามหาชาวบ้านชาวเมืองเนี่ยทุกคนเนี่ยหายไปไหนกันหมดนะครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยก็ไปที่สวนสนุกปีศาจมหัศจรรย์นะครับเพราะว่าสวนสนุกปีศาจมหัศจรรย์เนี่ยทุกคนเนี่ยหวาดกลัวก็เพราะว่าเผ่าโวโนมารีเนี่ยมีความสามารถก็คือการพ่นกรดออกมาครับและทำให้กลายเป็นภาพหลอนขึ้นมาอีกนะครับและทางภาพนั้นก็ตัดไปที่ตัวของนีย่าครับนีย่าเนี่ยกำลังรอเจครับแต่นีย่าเนี่ยจึงรอไม่ไหวนะครับและต้องขอโทษกับเจนะครับว่าเขาเนี่ยมีงานธุระสำคัญนะครับแต่เมื่อเจเนี่ยได้คุยกับกระจกนะครับว่าเขาเนี่ยไม่น่ากลัวนะครับและเขาเนี่ยจึงชื่นชมกับตัวเองนะครับว่าสาวๆเนี่ยต้องชอบเจนะครับแต่เมื่อเจเนี่ยไปถึงนะครับว่าเขาเนี่ยไม่ได้พบนีย่าครับนีย่าเนี่ยหายไปแล้วนะครับนั่นทำให้เจเนี่ยโชคร้ายนะครับว่าชาวบ้านเนี่ยมาตบไล่ตีนะครับว่าเขาเนี่ยเป็น Serpentine นะครับแต่เมื่อนีย่าเนี่ยได้กลายเป็นซามูไรนะครับว่าเขาเนี่ยจะต้องไปตามหาแฟงเบดนะครับอีกด้านหนึ่งของ Serpentine นะ Serpentine เนี่ยที่ได้เจอกับเขี้ยวอสรพิษนะครับและทำให้เจ้าตัวไพทอเนี่ยได้เจ้าตัวเขี้ยวอสรพิษมาชิ้นหนึ่งนะครับก็จะเป็นเขี้ยวอสรพิษสีน้ำเงินนะครับถ้าใครจำได้นะก็คือว่าสีนี้เนี่ยเป็นสีของไฮโดรบลานะครับเป็นเผ่าของไฮโดรบลานั่นเองในขณะที่นูนินจาโกเนี่ยมาเห็นครับก็คือว่าเจ้าตัว Serpentine เนี่ยได้เอาเขี้ยวอสรพิษไปนะครับแต่พวกเขาเนี่ยได้เปิดตัวสวยๆนะครับแต่มันก็ไม่ได้ช่วยอะไรนะครับและเริ่มศึกการต่อสู้กันนะครับแต่เมื่อเซเนี่ยได้ปลดปล่อยพลังที่แท้จริงนะครับแต่ทว่า
な、なんだ、体の動きが、に、鈍いぞ。う、動けん。ば、バカな。
นั่นทำให้นินจาโกเนี่ยปลดปล่อยพลังแบบว่า <laughs> โอ้ยปลดปล่อยพลังอะไรของเซนเนี่ยโอ้โหแล้วเซนเนี่ยจึงรู้นะครับว่าเขาเนี่ยปลดปล่อยพลังแบบว่าแข็งตัวเองตายเฉยนะครับนั่นจึงทำให้เจ้าตัวเผ่า Serpentine เนี่ยและหัวหน้าของมันเนี่ยมันก็ขำนะครับและลูกน้องของมันเนี่ยมันก็ขำตามไปด้วยนะครับว่าพวกเขาเนี่ยทำเหมือนกับว่าโง่มากเลยนะคือแบบว่าบอกตรงๆเลยครับว่าโง่จริงเลยอะทำให้พวกเหล่า Serpentine เนี่ยก็หนีกันไปนะครับแต่เพราะว่าเจ้าตัวซามูไรเนี่ยก็ทำการเอาเจ้าตัวแฟงเบลดกลับมาได้นะครับแต่เพราะว่าเครื่องไอพ่นของเขาเนี่ยเสียหายเข้าให้นะครับแต่เมื่อเจ้าตัวซามูไรเนี่ยก็ หนีกันไปบอกว่าตามตื้อกันไม่เลิกอีกนะครับก็คือพวก Serpentine เนี่ยก็ตามเอาเจ้าตัวแฟงเบะมาให้ได้นะครับและทำให้เจ้าตัวซามูไรเนี่ยจึงต้องติดกับดักนะครับเพราะว่าเจ้าตัวเผ่าคอสติกไทเนี่ยได้ทำการหยุดเอาไว้นะครับแต่ทำให้เจ้าตัว Serpentine ไพทอเนี่ยจึงได้เอาเจ้าตัวแฟงเบกกลับมาได้นะครับแต่เจ้าตัวไพทอเนี่ยจึงอยากเห็นหน้าที่แท้จริงของซามูไรนะครับและซามูไรคนนั้นก็คือนีย่านะครับทำให้นีย่าเนี่ยจึงรู้ความจริงครับว่าตัวเขาเนี่ยเป็นซามูไรนะครับและไพทอเนี่ยจึงคิดไอเดียออกครับก็คือจะเอานีย่าเนี่ยมาทำอะไรสักอย่างหนึ่งและทางภาพนั้นก็ตัดไปที่เจนะครับเจเนี่ยกำลังโดนชาวบ้านชาวเบือนเนี่ยกำลังตีตัวของเจนะครับเจเนี่ยที่กลายเป็น Serpentine นะครับเจเนี่ยก็ได้ทำการใช้ปลอมตัวนะครับแต่ทว่าเจเนี่ยกำลังจะต่อสู้นะครับแต่เจ้าตัว Serpentine เนี่ยก็เห็นนะครับว่าเขาเนี่ยกลายเป็น Serpentine นะครับทำให้ Serpentine ทุกตัวเนี่ยขำนะครับว่าตัวเจเนี่ยเขาเนี่ยจะกลายเป็นงูที่เต็มตัวนะครับแต่ทว่าตัวไพทอเนี่ยจึงได้กล่าวทักทายนะครับว่าทำไมโดนโดนงูกัดหรือไงเนี่ยและเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนีย่าเนี่ยก็ได้จับกลายเป็นตัวประกันไปซะแล้วนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเจ้า Serpentine เนี่ยก็ทำการใช้รถไฟเหาะนะครับไพทอนั้นนะจึงให้ทำการสั่งลูกน้องเนี่ยกดเจ้าตัวรถไฟเหาะเนี่ยให้ทำงานนะครับแต่ทว่าตัวของเจเนี่ยพยายามที่จะช่วยนีย่านะครับแต่นีย่าเนี่ยสังเกตนะครับว่าตัวของเจเนี่ยจะกลายเป็น Serpentine เต็มตัวนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยตัวเจเนี่ยกำลังจะเรียกตัวของซามูไรนะครับแต่ซามูไรเนี่ยก็ไม่มานะครับเพราะว่าซามูไรเนี่ยที่แท้จริงแล้วเนี่ยเขาก็คือนีย่านะครับเขาก็ได้บอกความจริงนะครับว่าเขาเนี่ยเก็บความลับไว้นะครับแต่ตอนนี้เนี่ยเราก็หาทางช่วยเจเนี่ยไม่ได้นะครับนั่นจึงทำให้นีย่าเนี่ยได้จูบเจนะครับเจเนี่ยก็สามารถฟื้นกลับมาเป็นปกติได้นะครับเจเนี่ยได้รู้นะครับว่าเขาเนี่ยได้ปลดปล่อยพลังที่แท้จริงออกมาแล้วนะครับพลังที่เจนั้นอดปลดปล่อยขึ้นมานะครับก็คือว่าการไม่บอกความลับนะครับและบอกความจริงขึ้นมานะครับและทำให้เจเนี่ยจึงมีใจแรงสู้เพื่อที่จะช่วยนีย่าครับและนีย่านั้นน่ะจึงได้จูบเจนะครับทำให้พลังของเจเนี่ยปลดปล่อยพลังที่แท้จริงออกมาแล้วนะครับและเจเนี่ยจึงช่วยนีย่าได้ปลอดภัยนะครับและทุกๆคนเนี่ยจึงมารู้ความจริงนะครับว่าตัวของนีย่าเนี่ยคือซามูไรนะครับเพราะว่าซามูไรคนนี้เนี่ยเก็บความลับมาตั้งแต่ตัวของไคนะครับไคเนี่ยจึงได้สัญญานะครับว่าถ้าเขาเนี่ยได้รู้ความจริงนะครับว่าใครเป็นคนใครเป็นคนที่รู้ความลับก่อนก็แปลว่าเขาเนี่ยเป็นนินจาเขียวนะครับแต่ทุกคนเนี่ยก็อึ้งไปเลยนะครับว่าเขาสัญญาตอนไหนนะครับแต่ตัวไคเนี่ยก็เคยสัญญาแล้วว่าถ้าใครรู้ความจริงนะครับแต่ตัวของทุกคนเนี่ยไม่สนใจนะครับภาพนั้นก็ตัดไปที่ตัวของอาจารย์วูและกามารอนนะครับอาจารย์วูและกามารอนเนี่ยจึงมาที่ภูเขาแห่งความบ้าคลั่งนะครับและตัวของกามารอนเนี่ยจึงได้เจอกับภูเขาแห่งความบ้าคลั่งได้แล้วนะครับก็คือว่าตอนนี้เนี่ยอาจารย์วูเนี่ยจึงได้บอกนะครับว่าทางเดียวเนี่ยที่เราจะสามารถกลับไปที่เมืองนินจาโกได้นะครับและเมื่อเขาเนี่ยก็สามารถไปที่ภูเขาแห่งความบ้าคลั่งได้หรือไม่เรื่องราวนี้ก็ได้จบลงไป ก็จบไปแล้วสำหรับในตัวของ เลโก้ นินจาโก ซีซั่น หนึ่ง ตอนที่ แปด นะครับ เป็นไงบ้างคุณผู้ชม หลายๆคนคงอาจจะได้เห็นกับเจเนี่ยที่ได้ปลดปล่อยพลังที่แท้จริงนะครับ ก็ใครที่ชอบตัวละครเจเนี่ยสามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ตอนนี้เนี่ยมันก็ยังเหลืออีกแค่สองตัวละครครับสองตัวละครเนี่ยยังมีตัวละครที่ยังไม่สามารถปลดปล่อยพลังที่แท้จริงนะครับ ว่าเขาจะปลดปล่อยมาเป็นแบบไหนบ้างครับ โปรดติดตามได้ใน เลโก้ นินจาโก กันนะครับ ก็จบไปแล้วสำหรับในวันนี้เป็นไงบ้างคุณผู้ชม หลายคนคงอาจจะเห็นสนุกสนานกับ เลโก้ นินจาโก นะครับ ถ้าเกิดมีอะไรข้อสงสัยความคิดเห็นแล้วก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันได้ครับ ในอ่านคนก็ให้ใจทุกคนนี่นะครับ และขอบคุณผู้ชมที่ติดตามกันครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ ก็ช่วยกดแชร์ กด Subscribe ครับ อย่าลืมฝากกดติดตาม กดกระดิ่งด้วย เพื่ออยากคลิปใหม่เป็นกำลังใจให้กับทำคลิปในวันนี้นะครับ และถ้าเกิดผิดพลาดประการใดหรือแบบว่าตกหล่นไปหรือว่าพูดเร็วไปเนี่ยขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าใครอยากติดตามข่าวสารพูดกันได้ที่ Facebook Fanpage Off Channel นะครับ Off Channel อยู่ความเกี่ยวกับ Lego Off Channel ใน Facebook Fanpage Live Stream Game นะครับ แต่ไม่ค่อยได้ไลฟ์บ่อยนะครับ แต่อาจจะมีโปเกมอนอยู่ไหนมานั่งทำนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวในตอนต่อไปเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างครับ โปรดติดตามได้ใน เลโก้ นินจาโก กันต่อนะครับสำหรับในซีซั่นหนึ่งนะครับ ก็มาทุกวันพุธศุกร์และอาทิตย์นะครับ ก็จากคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะผม เจอกันใหม่คลิปหน้า จากคลิปนี้สวัสดีครับ
Jump up, kick back, whip around and spin, and then we jump back, do it again. Ninja, ninja, come on, come on, we gonna do it again. We just jump up, kick back, whip around and spin, and then we jump back, do it again. Ninja.